ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านนายกสมาคมเตชะสัมพันธ์ คุณบุญเอี่ยมเตชะสำราญ ที่ได้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับครอบครัวต่างๆ ครอบครัว ที่มีความสำคัญนะครับ โดยเฉพาะสมาคมเตชะสัมพันธ์ได้จัดงาน เกี่ยวกับสถาบันครอบครัวทุกปี เน้นนะครับให้เรามีความสำคัญต่อครอบครัว อย่าลืมนะครับ
มองกล้องนะครับ
ผู้แทนนะครับท่านให้ทั้งชมรมนะครับ ต้องรับทั้งชมรมนะครับ
ครับหนึ่งสองสาม
โอ้ เอาละสิเป็นมาตรฐานแล้วทำยังไงดีเนาะ แต่ว่าเราไม่นะ
เฮียรู้นะกล่องปิดแล้วนะอันนี้คือมาตรฐานนะคะเฮีย มาตรฐานแปลว่าต้องไม่ต่ำกว่านี้นะเฮียมาตรฐานไม่
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับมาตรฐานอย่างนี้ไม่เอา ขออนุญาตเชิญครอบครัวต่อไปนะครับขอเชิญคุณแม่วิมลรัตน์แล้วก็ลูกๆหลานๆนะครับ
สมาคมเตชะสัมพันธ์ ได้เข้ามาทำพิธ
มีอะไรเอ่ย
ี
อ๋อนึกว่านักดนตรีแซวอะไร <laughs> ขอบคุณ
สายใยรักครอบครัว
เชิญครับเชิญแม่และครอบครัวนะครับ
สมาคมเตชะสัมพันธ์วันแม่สายใยรักครอบครัว วันที่ 24 สิงหาคม ณ
เชิญเลยครับเชิญ
รีเจนท์ชะอำบีชรีสอร์ทนะครับ
ขออนุญาต ประชาสัมพันธ์เลย
ได้ครับ ไม่เป็นไรครับไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
นี่คือครอบครัวคุณไพบูลย์นะครับ
โอเค เดี๋ยวสักครู่สักครู่ โอเคทุกท่านมองกล้อง
น่ารักมากเลยนะครับท่านดู
เก็บหันชัย ออกมานิดโอเค ทุกท่านมองกล้องครับหนึ่งสอง สาม โอเคครับ
คุณแม่ให้พรด้วยครับเนี่ยพรของคุณแม่นี่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะฮะทุกคนจะได้มีความสุขมีความร่มเย็นนะฮะแล้วก็เจริญรุ่งเรืองในอนาคตต่อไปนะครับ หลานๆก็ไปกราบนะครับ
หลานๆเข้าครับโอเค
น่ารักที่สุด ครับโอกาสอย่างนี้เราไม่ได้ทำกันบ่อยๆนะเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งดีงามก่อนนะครับ
หานชายดอกไม้หานชายพวงมาลัยออกมาฝั่งหน้านิดนึงนะครับโอเคทุกท่านมองกล้องก่อนขอหนึ่งครั้งนะครับโอออนกระเถิบซ้ายย่อลงอีกนิดนึง โหลดลงหน่อยนึงครับโอเคสมดุลสวยงามนับ1 2และ3อีกครั้งครับอีกกล้องครับ
ด้วยมือเธอเสกสรร
โอเคครับเข้าสู่พิธีการครับ
ดังค่อยพรำพรรณ
ก็ช่วงแรกที่เฮียอนุรักษ์ประกาศนี่คือหมายถึงว่าเราจะเชิญผู้ที่มีครอบครัวมาก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวก็เป็นกลุ่มของผู้ที่
คำละเมอ
บุตรหลานธิดาไม่ได้มาค่ะ
เพราะฉะนั้นเชิญ
ครับ
ลำดับต่อไป
ผมคุณแบงค์ครับหันเอียงเฉียงข้างหานชายมาลัยมาฝั่งนี้และทุกท่านมองกล้องก่อนนะครับหานชายมาลัยมาฝั่งนี้นะครับ
ครอบครัวต่อไป
ชายมาลัยออกมาฝั่งด้านหน้าสวยงามโอเคคุณแบงค์เถิบเข้านิดนึงนะครับ
ครับครอบครัวในลำดับต่อไปนะครับขอเชิญคุณเล็กและคุณสุจิตรานะครับช่วยกรุณาเตรียมตัวได้ด้วยนะครับ
โอเคแล้วทุกท่านมองกล้องนะครับมองกล้องทางนี้นะครับนับ 1 2 3 ครับขอสองมือได้ไหมเอ่ยโอเคมองกล้องทุกท่านครับโอเคเชิญเลยครับ
อันนี้แหละแบงค์กล่าวอะไรกล่าวคุณพ่อคุณแม่ด้วย อะไรกันต้องคุณพ่อคุณแม่แตะบ่าแบงค์แบงค์ไม่แตะบ่าคุณแม่ได้ไง แบงค์ต้องกราบที่ตักหรือกราบที่พื้นก็ได้
กราบที่ตักก็ได้ครับ
อ๋อเหรอ
อวยพ ร
อากราบเลย
ธรรมเนียมบ้านนี้ครับกราบที่ตักได้เลยครับ
ไม่แบนะครับไม่แบ กราบทีเดียวไม่ใช่กราบ
กราบทีเดียวที่
ไม่แบมือครับ ไม่แบไม่แบ
ไม่แม่
ขอบพระคุณนะครับ
1 2 3โอเคเชิญเลยครับ เชิญคุณแม่อวยพรได้เลยครับ
ค่ะครอบครัวถัดไปนะคะเรียนเชิญ เฮียสุวิทย์นะคะกับคุณวนิดานะคะ
คุณเล็กคุณเล็กพร้อมหรือยัง เอาอย่างเนาะ
เก๋ไม่อยู่
เชิญครับถ้าอย่างนั้น
ก็ขึ้นพร้อมกัน
ในลำดับต่อไปคือใครครับ
เฮียสุวิทย์ค่ะ
ครับขอเชิญ
อีกครั้งนะครับ โอเค เข้าพิธีการได้เลยครับ
ครอบครัวถัดไปนะคะ
เชิญ
เรียนเชิญเฮียไพรัตน์นะคะ
เชิญเลยครับ
แต่ซ่อจรัสศรีนะคะแล้วก็
ให้พรนิดนึงกันนะครับให้พรนิดนึงครับ
เตรียมพร้อมนะครับ
ครอบครัวนะคะน้อง
ให้พรลูกนิดนึง
ครับ
แนน
ครับดี
เชิญเลย
โอ้ถอย
แอบอวยพรกันใหญ่เลย
ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยที่สุดเลย
จุ๊บจุ๊บทีจุ๊บจุ๊บ
เอาละแหมดีใจ
อย่าน้ำตาไหลนะ
เอาเก็บ
เฮียตรงธนนัทอยู่ไหมคะ และลูกสาว
เออากาศครั
เฮียตรงกับธนนัทอยู่ในนี้ไหมคะ
บ โอเค
โอ
เชิญเฮียตรงกับ
้เก่งจังเลย
คุณแม่
ลูกสาวนะคะ
ให้พรหน่อยครับให้พรหน่อยครับ
เก่งมากเลย
ให้พรลูกๆหลานๆหน่อยครับ
เฮียตรงธนนัทและลูกสาวเชิญด้านหน้าเลยนะคะ
สวยงามค่ะ ขอแอคหนึ่งของคุณพ่อให้พรหน่อย
กราบคุณพ่อเลย กราบที่ตักเลย
ให้พรน้องหน่อย
กราบที่ตักเลยคุณพ่อให้พร
กลับตักสักนิดหนึ่งกลับตักสักนิดหนึ่ง
จุ๊บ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 
ขอเป็นกอดตักกอดป๊าป๊าที่นึง
กอดทีนึงกอดทีนึง
โอเค
เหมือนจะกอดแบบเขินๆเฮีย
นะครับผมดีครับ
เฮียเซ้ง ครอบครัวถัดไปนะคะเฮียเซ้งนะคะและซอป้อนะคะ
โอเค ดีค่ะ โอเคค่ะมอบให้คุณแม่ได้เล
รับลูกบุญธรรมสักคนไหมคะ
ย มอบให้คุณแม่ได้เลยค่ะ
น่ารักจริงๆครอบครัวนี้
ไม่เป็นไรค่ะมอบให้คุณแม่ก่อนได้เลยคุณแม่ให้พรได้เลยค่ะ
เชิญเจ๊หัวเลยค่ะกับอาจารย์มาร์คนะคะ
เอ๊ะเมื่อกี้มีอยู่หวนหนึ่ง
ค่ะ
ให้พรได้เลยครับ โกเดือนต้องรู้จักซูมอ่ะ โกเดือนต้องรู้จักที่ถอยหลังแล้วซูม
เจมอยู่ไหมคะเจม
เพราะไม่งั้นถ้าโกเดือนถ่ายทุกคนจะไม่ได้ถ่าย ไม่เป็นไร
พี่มนต์ก็ไม่อยู่เนาะ
ไม่เป็นไรมาหนึ่งสองสามครับ
ครอบครัวพี่พงษ์ซอพร้อมไหมคะครอบครัวพี่พงษ์
พรได้เลยครับผม
ได้
โอเค
ค่ะพี่มนต์มาหรือยังนะคะ
ให้พรได้ทั้งลูกทั้งหลานพร้อมกันไปเลยทีเดียว
ใครช่วยตามพี่มนต์หน่อยกับ
ครับเลยครับคุณแม่สามารถให้พรได้เลยครับ
ยีนแล้วต่อด้วย
โอเค
นี่ค่ะ ค่ะ ครอบครัวยีนอยู่พร้อมไหมคะ เดี๋ยวเชิญครอบครัว ยีนมาทางนี้เลยนะคะด้านหน้านะคะ
อย่าซึ้งน้ำตาไหลนะ <laughs>
อ้าวพวง
ไม่เป็นไรครับ
มาลัยทิ้งหมดเลย น่ารักจังเลยครอบครัวนี้ใส่ชุดเหมือนกันเลย พยักหน้าใหญ่เลยจ้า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 พ่อกับแม่อย่าสั่งเยอะหนูจำไม่ได้ เขา
นิดนึงนะครับ
ต่อจากเดี๋ยว
โอเคทุกท่านดีครับ
ต่อจากครอบครัวเฮียหกนะคะพร้อมไหมคะครอบครัวคุณพร้อมพงษ์และคุณพลอยพัฒน์ค่ะ
คุณแม่สามารถให้พรได้เลยนะครับ คุณพ่อพรได้เลย
พร้อมไหมคะ ครอบครัวคุณพร้อมพงษ์พร้อมไหมคะ
ดีครับ
ครอบครัวคุณพร้อมพงษ์และคุณพลอยพัฒน์นะคะพร้อมไหมคะ
อบอุ่นอบอุ่นครับ
น็อต น็อต เด็กๆไปไหนแล้ว ตัวแสบไปไหนแล้ว
เย
ตัวแสบกลับไปแล้ว
้ โอเคคร
เหลือแต่พร้อมพงัษ์
บอีกทีหนึ่งมาหนึ่งสองสาม พรน้องได้เลยครับ
นิวเจนนะคะนิวเจนนะคะมาเป็นตัวแทนคุณลูกหน่อยนะคะ
ดี ได้จ้า
ป้อมาเร็วป้อ
โอเคครับ
เรียนเชิญอาเจกสุริยศกับอาซ้อ
เชิญเลยครับ
ให้
เด็กนอนนั่งนะ โอ้โห บอกแล้ว
ดีครับ
ไม่
ค่ะเรียนเชิญ เฮียพจน์กับซอเกนะคะ
สามารถ
เอาแล
มาแล้
ว
ว
เออ
นี่ นี่
เออ
นี่
โครงการเช่าลูก
คิดหนักคิดหนัก
เอาแล้ว
โครงการเช่าลูก
ต่อไปเฮียเก้าแอร์นะคะแล้วก็อาซ่อมนทการค่ะ
ขอให้ทั้งสองท่านแข็งแรงนะครับ
เรียนด้วยเหรอ
ได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาขึ้นไปแล้วก็
ดีครับ
มา
ทางนี้ก็รับอ่างเปานะครับ อีกครั้ง โอเค ให้โอวาทหน่อยครับ
ได้
ให้โอวาทกูตุ้มหน่อยครับ
เออต้องกราบตักสิเปาตัวตัวใกล้ต้องกราบตัก
เฮ้ย แปลกตกใจไอ้ตุ้มขยับเข้าไป
โอ้ย work ไว้โครงการนี้
ผู้ใหญ่ให้พร
เฮียฮันจีอยู่ไหมคะเฮียฮันจี
มาแล้วนี่
เฮียฮันจีเชิญเลยค่ะ เนี่ยฮะจีกับคุณบุตรเชิญด้านหน้าเลยนะคะแล้วมีพวงมาลัยจัดมอบให้ด้วยนะคะ
ดีครับ ให้โอวาทได้เลยครับ
เรียนเชิญครอบครัว อาแจ้กับน้องของท่านนายกนะคะ คุณกันนิกาการนะคะ
โอเคครับ
คุณสุภาพรคุณสมรักและคุณสรัญญาค่ะ
เออตัวที่
ตรวจที่หน่อยอ่ะ
เชิญด้านหน้าเลยนะคะครอบครัวเจ็กหงคุณณัฐพรและต่อด้วยคุณนราพรกับคุณสุรธีค่ะ
เอาโกเอาโกเอาพวงมาลัยกลับเลยนะ
อ่า
มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ เป็นที่รักเป็นที่นับถือเคารพของพวกเรา มีอายุยาวๆยืนยาวเลยนะครับ
รูปหัวเฮงเฮงเฮงกับคณะทำงานหน่อยครับ
บุ้ง เฮียบุ้งและ ซอคนสวยของเรานะคะ ซอมาลัยค่ะซอเกียวนะคะ เชิญด้านหน้าเลยนะคะ
เด็กถามเลยมีแบบโครงการสแกนป่ะอะไร
มีอีกพวงหนึ่งไหมอ่ะอีกพวงหนึ่งอีกพวง ตุ้มเอาอีกพวงหนึ่งให้เนี่ย
โอเค ดีครับ
บุคลากรเก่าเก่าแต่ไม่อยากจะบอกว่าแก่ของแสงชื่นชมมีเสรี
คุณค่ะ เก่า
ไรทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน
ผู้เปิดโปรมาแล้ว